ทุกคน เอ่อ ก็นะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่ว่าพี่นานาก็ป่วยอยู่นะคะทุกคน แล้วก็คืออยากจะขอบคุณนะคะ ทีมงาน วัดหนองขยาดนะคะ ที่ได้นำข้าวปลาอาหารมาส่งตั้งแต่ระยะเวลาเป็นเวลาสิบกว่าวันด้วยกันที่กักตัวอยู่นะคะ ก็ส่งอาหารครบทั้งสามมื้อนะคะ ก็วันนี้เนาะเป็นวันสุดท้ายของการส่งอาหารของ ทางวัดหนองขยาดนะคะ ก็อันนี้ก็มื้อเช้าก็จะเป็น กระเพรา นะ แล้วก็อันนี้มื้อเที่ยงนะคะทุกคน ก็เป็นเกี๊ยวน้ำนะคะ แล้วก็แยกน้ำมาชัดเจน ส่วนนี้ก็จะเป็นต้มจืดค่ะ แล้วก็ข้าวเปล่านะคะ อันนี้คือน้ำของเกี๊ยวน้ำมานะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะ อาหารน่ารับประทานทุกเมนูเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะผู้ใจบุญแล้วก็ทีมงาน วัดหนองขยาดด้วยนะคะ ที่ส่งข้าวส่งน้ำให้กับ ผู้ที่กักตัวมาโดยตลอดนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ